สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ พอดีผมอ่ะอยากจะมาพูดเรื่องหนังสือนิดนึง เป็นเรื่องเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากครับ เพราะว่าหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมซื้อแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ตอนนี้มีคนขายถึง สามพัน บาท สามพัน กว่าบาทเลยด้วยซ้ำ ซึ่งผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูชั้นหนังสือส่วนหนึ่งของผมนะครับ ก็หนังสือพวกเนี้ยผมเคยอ่านเป็นหนังสือแนว how to นะครับ มีเอ่อ the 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 Power นะครับ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษอันนี้ที่แต่งโดย ลอนดาเบิร์นใช่ไหมครับ แล้วก็มี The Secret ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยผมก็มีนะ แต่ไม่ได้อยู่ในชั้นนี้นะครับ นอกนั้นก็มีหนังสือของคุณวิกรม อันเนี้ยปล่อยหนังสือนะครับ ก็คือไปหยิบมาฟรีได้เลยนะครับ ผมพอดีฟุกนะครับ แล้วก็มีหนังสืออันนี้นะครับ Secrets of the Millionaire Mind นะครับ แล้วก็มีเล่มนี้นะครับ How to Stop Worrying and Start Living นะครับ ของ Dale Carnegie นะครับ หรือแม้แต่ของอันนี้ผมมีเพื่อนให้มานะครับ รวยได้สไตล์ทรัมป์นะครับ ที่ตอนนี้เป็นอดีตประธานาธิบดีไปแล้วนะครับ แต่ผมพูดถึงหนังสือเล่มที่ว่าตอนนี้ราคาแพงมากนะครับ เป็นหนังสือที่แต่แรกแล้วผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ผมอ่านไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็น practice คือต้องปฏิบัตินะครับ คือหนังสือเรื่อง The Magic ของ Rhonda Byrne เหมือนกันนะครับ ที่แปลโดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นะครับ เห็นราคาไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ปัจจุบันนี้แปลกมากครับ ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ถูกสุดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็มี สามพัน สองพัน สามพัน อะไรก็มีอ่ะ ผมไม่เคยเจอหนังสือที่ราคากระโดดแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็บังเอิญฟุกครับ อยู่ในมือผมเองครับ ผมก็คงไม่ได้ขายหรอก แต่ว่าผมดีใจเท่านั้นเอง ผมก็เลยมีหนังสือของ Rhonda Byrne อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าผมชอบเล่มไหนมากสุด ผมชอบ The Power ครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะครับ ให้ให้แบบให้กำลังใจให้ความคึกคักกระปี้กระเป๋ากระตุ้นใจเราได้นะครับ ก็เป็นเล่มนี้นะครับ The Power แต่ผมก็เพิ่งรู้ว่า The Magic นะครับ มีคนชอบมากถึงขนาดนี้ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองกลับมาอ่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วนั้นอ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันคือประกอบกับตอนนั้นน่ะแนวโน้มของหนังสือเล่มเนี้ยก็ไม่ค่อยดีในเมืองไทยด้วยหมายความว่าขายไม่ค่อยได้หรอก ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยจะพูดถึงกับ The Secret เป็นหลักนะครับ ส่วนส่วน The Power ที่ผมชอบอะเขาก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเหมือนกันนะครับ ส่วน The Magic นี่ผมไม่เคยได้ยินใครพูดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยคำเดียวเปลี่ยนทุกสิ่งคืออะไรครับ และข้างในนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ เนี่ยว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็น เป็นเป็นเหมือนแบบแบบฝึกหัดให้เราทำนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเอาไปใช้หรือเปล่า แล้วก็ทำปฏิบัติแล้วก็ได้ผล ก็เลยทำให้หนังสือเล่มนี้บูมขึ้นมา ก็ถือว่าเป็น เล่มหนึ่งที่แปลกที่สุดตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ ว่าทำไมหนังสือมันถึงได้ราคาแพงขึ้นมา ภายในเวลาไม่ถึง ไม่ถึงสิบปีนะ เล่มนี้น่าจะปีสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ เก้าปีถูกไหมครับ ราคาเพิ่มขึ้นมาตั้งหลายเท่านะครับ เป็นปรากฏการณ์จริงๆ ก็ เดี๋ยวผมจะไปลองอ่านดูนะครับ วันนี้ก็มาพูดให้ฟังเรื่อง ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองดูครับ สำหรับหนังสือ The Magic นี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ